น้องก้าวเลี้ยงไก่ครับ
ใช่ค่ะคืออย่างนี้ค่ะ
ขุนไก่เอาข้าวให้ไก่กิน
ก่อนที่จะมาถึงสิบแปดถึงห้าสิบเก้า ต้องบอกว่า
โอ้ไก่
เนื่องจากอัตราการตายคือทำงานทุกอย่างของศูนย์เราเนี่ยนะคะเราดูสถิติตัวเลขหมดนะคะของกทมก็ประชุมร่วมกันกับ
โอ้ไก่น้องก้าว
ยี่สิบห้า หน่วยบริการนะคะเราดูสถิติตัวแรกตัวเลขว่าคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ห้า
กินคามือเลยนั่นไก่ไก่กินคามือน้องก้าวเลยครับ
ลงทะเบียนไทยร่วมใจไว้ ย้ายมาฉีดมาฉีดหกสิบ
โอ้โห
โอ้
มันวาง
พอเปิดให้
ต้อง
กันเต็ม
ลงทะเบียนหกสิบผ่านทางออนไลน์ไม่มีคนลง
เออ ต้องให้กินอย่างนี้ถึงจะกินใช่ไหมนี่
เรามาเปิดทางโทรศัพท์
เอาใส่
มีคนลงมากกว่าใช่ไหมคะเราก็ไล่ฉีดคน
ของให้กินนี่ไม่ค่อยอยากกินกันเลยเนี่ย
พอวันที่เราจะเปิดต่อไปเนี่ยเรารู้แล้วว่าสถิติของพอเราบอกบอกว่าหก
ขุนด้วยข้าวเปลือก
เออต้องมีสถิติ
หญ้าเนเปีย
เป็น
กับข้าวต้มข้าวสวยข้าวสวยข้าวสวยหญ้าเนเปีย
สถิตินะคะที่ที่เป็นตาราง คือพอเรา
แล้วก็ลำข้าว
เรามาประเมินแล้วจำนวนของคนที่ได้รับวัคซีนที่รอวัคซีนอยู่แล้วเขาจองไทยร่วมใจมาตั้งนานเนี่ยนะคะ
ทำ ให้กิน เลี้ยงไก่แบบไก่อารมณ์ดีครับ เปิดวิทยุให้ฟังทั้งวัน
ยังรอต่อไปหรือ
ได้ผล
กทมก็เลยเปลี่ยนมาว่าเอาโอเคตอนนี้ไม่ต้องระดมเรื่องเอาหกสิบแล้วนะ
เริ่มจะไข่แล้ววันละไข่สองไข่ <laughs> ไก่อารมณ์ดีนะครับ
เรามาระดมเรื่องกลุ่ม สิบแปดถึงห้าสิบเก้า
ฟังวิทยุด้วยครับ
ก็เลยจับทีม
ฟังข่าว
สิบแปดถึงห้าสิบเก้าขึ้นมาใหม่
จากวิทยุรัฐสภา
ปรากฏว่า
เล้านี้เป็นเล้าไก่บ้าน
ซึ่งไม่มี
ไก่ผสมครับไก่พันธุ์พม่าไก่กระดูกดำ
โอ้
อ๋อนี่ครับอันนี้พันธุ์ผสมเล้านี้นะครับพันธุ์ผสม
เราไม่สามารถโทรตามทุกคนได้นะคะ
มีตัวไก่อกตัวเดียว
มีประวัติว่าแต่
ตัวนี้กำลังโตครับกำลังโตกำลังจะเป็นไก่อก
ดูสถิติเมื่อกี้นะคะ เป็นบทเรียนอีกเช่นกันนะคะ
นี่ตัวนี้มันซนครับนี่ บิน
ใช่ค่ะ
บินขึ้นนู้นมันมีจะมีช่องว่างระหว่างตะข่ายกับหลังคา
แสดงมาว่า
อยู่ประมาณ ห้าหก นิ้วนะครับความกว้าง
ออนไลน์แต่มา
มันบินไปออกไปข้างนอกเสร็จแล้วมันไปเดิน
ข้อมูลไปทางทางเว็บ
ผมวางกับดัก
เราเตรียมที่จะ
ตัวเงินตัวทองเอาไว้ไปเหยียบ หนีบขาเลยนั่นเป็นแผลเลยมันซน
ก็พอรู้สถิติ
บินออกไปได้บินออกไปได้นะ
เว็บไซต์
เป็นแผลนั่นน่ะ
ใจว่าจะรองรับ
ตีนเป็นแผลเลย
นะคะเพราะฉะนั้น
โอ้โหมันบินเนี่ยนะบินขึ้นไปบนนู้น
สนใจ
ข้ามออกไป
ฉันคิดว่า มัน
ตีเป็นแผลเพราะว่าผมเอาไอ้ตัวกับ ดักไว้รอบๆเล้าไก่ ป้องกันตัวเงินตัวทอง มันเข้ามากินไก่แล้วก็ขโมยไข่ไก่
แต่วันนี้ตอนนี้นะคะ
อ่าวันนี้ตรงนี้มีสามไข่
ใจค่ะ
อันนี้มีหนึ่งไข่
ที่เรามีต่อกันให้กับสังคม
ก็เริ่มเริ่มจะได้ผลครับโดยการ
วิกฤตไปนี้
ทำให้มันอารมณ์ดีปรับอาหารมีวิทยุฟัง
คนที่ได้นะคะน้ำตาร่วงตอนบอกมากเลยเขาร้องไห้เมื่อเขาลงทะเบียนกับเราได้
เนี่ยครับ
นะนี่
น้องก้าวกำลังเพลินกับการเลี้ยงไก่ครับ
ให้กับคนที่เขาอยากได้รับ
ให้ข้าวไก่
เอ่อความการการช่วยเหลือทางด้านสุขภาพใช่ไหมคะคนไม่โทรจองหรือต้องให้จองก่อน
เลี้ยงไก่แบบธรรมชาตินะครับก็คือให้กิน
บางศูนย์บางหน่วยบริการเปิด walk in
ข้าวสวยข้าวเปลือกหญ้าเนเปียลำผสมกัน
นะคะ ท่านก็จะเห็นว่าหน่วยไหนที่เปิด walk in เนี่ยคนจะไปออไทยพี
คือถ้าซื้ออาหารให้กินไม่ไหวนะครับต้นทุนสูง
บีเอสไม่ใช่ไม่เคยทำนะคะ เราทำมาแล้วทุกรูปแบบ
แล้วไข่ไม่ไข่ทุกตัวนะครับ
เราเปิด walk in นะคะ
ไม่ได้ไข่ทุกตัว
ประชาชนมาตั้งแต่ตีสี่ค่ะ
เราก็จะจมทุนไปกับในเรื่องของการซื้ออาหาร
สี่ร้อยคนมานั่งรออยู่ในเต็นท์เราเนี่ยนะคะ
ดังนั้นก็เลี้ยงแบบธรรมชาติ ค่อยๆปรับให้เขาเคยชิน
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอัตราเสี่ยงในการติดโรคนะคะ
กินไปเดี๋ยวมันก็ไข่เองแหละครับเนาะ
ถ้าเราจะดูแลท่านแต่เราทำดูแลสุขภาพท่านไม่ดีด้วย
สิบสามตัวเอาละตอนนี้ได้สามไข่สี่ไข่ก็ยังดี
ใครจะจิกได้
เราถือว่าเป็นความผิดของเรานะก่อนเวลาไม่
ใครจะ
ซึ่งผมก็ปลูกหญ้าเนเปียไว้ข้างนอกนั่นแหละครับ
เกินสามสิบนาที นะคะถ้าเป็นแบบนี้ท่านจะสามารถได้รับบริการภายในไม่เกินห้าสิบนาทีต่อ
นี่ต้นใหญ่ ตัวนี้ครับเป็นเป็นตัวที่ไข่ดี
เป็นไปไม่ได้ค่ะ นะคะเป็นไปไม่ได้เพราะวัคซีนไม่ได้มีเท่ากับคนที่อยากได้
แล้วก็คุ้นนะครับ เมื่อก่อนผมจะปล่อยข้างนอก
ที่ผ่านมาเปิดมาตลอดเนี่ยนะคะ
ปล่อยเขาข้างนอก นั่งอยู่เขาก็จะมาหา
ประชากรกรุงเทพมีสิบล้านนะคะ
จะคุ้นนะครับ
เป็น
หงอนใหญ่ตัวเดียว
วัคซีนที่เราได้ที่ที่เราได้มาเนี่ยนะคะแค่แปดแสนเจ็ดหมื่นเอ่อเจ็ดหมื่นสองพัน เนี่ยในยี่สิบห้าศูนย์นะคะเราก็ฉีดกันไปแล้วได้ถึง
อันนี้เป็นเล้าไก่ไข่
เจ็ดแสนสองหมื่นหกพันกว่านะคะพอ
นะครับ เออเอาใส่รางให้มันกินอย่างนั้นมันจะได้กิน
แล้วรอบหน้าจะทำยังไงนะคะเราขึ้นป้ายว่าเราจะให้จองวันที่สิบสามแต่ตอนนี้เนี่ยนะคะปรากฏว่าวันนี้เราจองเข้าไปสี่ร้อย
ก็ มันก็ไม่ค่อยกินนะครับแต่ว่าหัดให้มันกิน
คนที่รู้ข่าวจากวุ่นวายทั้งหลายเมื่อวานวันนี้มากันเยอะเลยค่ะเพราะหันกลับไปดูว่าเอ้า
เราจะซื้อหัวอาหารให้กินไม่ไหว ต้นทุนสูง
นะคะ
แล้วก็มีวิทยุให้ฟังเพลงฟังข่าว
นี้นะคะก็มากันนะคะวันนี้ดิฉันคาดว่าเราจะเต็มสิบสามอาจเปิดไม่ได้นะคะแล้วเราจะโดนต่อว่าอีกนะคะแต่ก็ต้องทำความเข้าใจในวันนี้ว่า
ไก่อารมณ์ดีครับ ตัวนี้ไก่บ้านสองตัว ไก่โอกกำลังโต กำลังโต เคลียร์ทำไมล่ะ
ถ้าเหลือเราเปิดจองแน่นะคะแต่ถ้าไม่เหลือเพราะว่าวัคซีนนะคะ
อยากเลี้ยงไก่ไหมเพื่อนๆ
ในทุกๆการเปลี่ยนแปลงดิฉันยืนยันนะคะเป็นนโยบายของคณะกรรมการนโยบายและ
เอออยากเลี้ยงไก่ไหมเพื่อนทำไง ถ้าอยากเลี้ยงทำยังไง
ต้องสร้างบ้านให้มันก่อน
ผู้บริหารที่ไทยพี บี เอส นะคะ
ต้องสร้างบ้านให้มันก่อนอืมแล้วไงอีก
เราอยู่คู่กับประชาชนมาตั้งแต่ต้นโควิด
แล้วค่อยมันย้ายมานี่
นะคะปีที่แล้ว
ยาวนี่
เราปรับสภาพจนอยากจะพูดว่าไทย พีบีเอสเนี่ยทำงานกับโควิด
อ่าจบแล้วนะ